ใช่ค่ะผมคนนครศรีรุ่นนี้สร้างสุดยอดมากถูกไหมพี่วาระดีนะคะพิธีดีตรงเหมือนปีสามสิบสองเลยอะทุกท่านในหูยคือน้องถึงอยากเอามาเล่นไงเขายกลังแพงขนาดนี้เกินมาเป็นหมื่นๆแต่ว่าก็ยังก็ยังเอามาเล่นอยู่นะคะบอกก่อนนะไม่มีแล้วนะทุกท่านเพราะว่าลังสุดท้ายนะพี่จริงๆเนาะมีหนึ่งลังแต่ว่าแบ่งปันพี่ๆสายไร้ไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห มาแล้วใครคอยรายการนี้มากะเนื้อนวะหลังชนวน ลุยกันได้เลยค่ะรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดพี่เมื่อกี้ใครถามหาสิบเจ็ด สิบเจ็ดน้องนึกว่าเป็นรายการสูตรพิเศษนะเนี่ยสิบเจ็ดมาแล้วค่ะหลังชนวนพี่ๆขานวะสูตรพิเศษเลยเอ้ยนวะหลังชนวนพี่รายการนี้นะคะ เหมือนพิมพ์แกะมือเลยนะรายการเนี้ย ผิวดูดิโอ้โหสามร้อยพี่บูมค่ะ สามร้อยพี่บูมพี่เล่นหากันเป็นพันค่ะเนื้อนวะพี่เต๋ามาแล้วหกร้อยถ้วน บิดละเท่าไรก็ได้นะคะรีบขอรีบโดดพี่ๆทุกท่านเพราะว่ารายการแบบนี้นะคะเนื้อหลักเนื้อบนมีน้อยมีแค่รายการเดียวเท่านั้นองค์เดียวในลังพี่เจ็ดร้อยพีเอสค่ะเจ็ดร้อยบอที่พีเอสหลังชนวนเต็มแผ่นแบบนี้เลยนะทุกท่านโอ้ยหลังยันหลังยันดวงพี่ๆรายการนี้เจ็ดร้อยบอแปดร้อยเก้าร้อยคอได้เลยค่ะ แปดร้อยเก้าร้อยบิดต่อไปรู้ได้เลยพี่สักพันบอให้น้องชื่นใจได้นะรายการเนี้ย เพราะว่าปกติน่ะเล่นหากันพันกว่าๆอยู่แล้วค่ะพันกว่าๆอยู่แล้วพี่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านเจ็ดร้อยสิบบาทที่พี่เต๋าสิบบาทยี่สิบบาทรีบโดดได้เลยคุณพี่พารานี้นะคะเจ็ดหนึ่งศูนย์ผิวสวยด้วย ผิวสวยด้วยค่ะรายการนี้ตำหนิตำเนียงไม่มีเลยนะรุ่นเนี้ย หาน้อยมากนะคะสี่เจ็ดร้อยสิบนะพี่นะขออนุญาตชมค่ะขออนุญาตชมรันเบอร์พี่รายการนี้เปิดเจอออกมาเลขโค้ดอะไรวันนี้เลขลังสวยนะเนี่ยเลขโค้ดรังสวยนะพี่แต่ละรายการเจอเลขเด็ดมาเยอะแล้วนะต้องมีอีกแน่นอนค่ะรายการนี้เลขโค้ดรันเบอร์หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่ค่ะ เลขโค้ดรันเบอร์หนึ่งสี่สี่พี่พี่นับอยู่เจ็ดร้อยบอไปต่อให้ไวเลยค่ะรายการนี้เลขโค้ดรันเบอร์ผลรวมเก้าเกือบจะตองค่ะหนึ่งร้อยสามสิบท่าน รายการนี้เจ็ดร้อยสิบพี่ขยับเดินพารากันได้เลยนะคะนาฬิกาจ่อแล้วค่ะรายการนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบพี่นายขึ้นก่อนพี่ไม้สิชนไม่ทันค่ะพี่ไม้โดดได้เลยนะแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งไม่มีแพงพี่เพราะเป็นเนื้อหลักเลย รองรายการเนื้องอเลยค่ะแบบนี้นะคะเจ็ดร้อยหกสิบพี่ไม้แปดร้อยคุณพี่หนุ่มค่ะ รายการอะไรพี่บิ๊กบอม นวะหลังชนวนเลยค่ะพี่นวะรายการนี้มีองค์เดียวนะพี่ๆทุกท่านตัดสินใจก่อนได้นะคะเน็ตช้าไม่ทันเขาแน่นอนรายการนี้ค่ะนับสาม สอง หนึ่งไปเลยนับขิงโค้งสุดท้ายค่ะแปดร้อยบอบิดละเท่าไรก็ได้นะคะรีบขอรีบโดดพี่พี่บูมเลขโค้ดระเบอร์หนึ่งสี่สี่ค่ะพี่จ๋าหนึ่งสี่สี่ค่ะผลรวมเก้ามีใครชอบมีใครใช่ไหมคะรายการหลักแบบนี้ไม่ข้ามพันห้าเอาไปเถอะ แปดร้อยห้าสิบพี่ไม้ ใครไวใครได้นะพี่ขนาดวันนี้นะคะนวะผสมชนวนยังจบเกินนี้เลยนะทุกท่านข้ามพันมาให้น้องก่อนได้เลยรายการนี้นะคะได้ครอบครองทั้งนวะทั้งชนวนพี่ๆจะรออยู่ใหญ่ค่ะถูกไหมรายการนี้เจ็ดร้อยแปดร้อยห้าสิบพี่ไหมแปดร้อยห้าสิบพี่ๆรายการนี้ขิงโค้งสุดท้ายนะคะข้ามพันไม่ว่านะพี่รายการแบบนี้จบภาระหลักร้อยค่ะยินดีด้วยเอาไปท่วมค่ะแบบนี้เจ็ดแปดร้อยห้าสิบค่ะปิดการประชุมค่ะแปดร้อยห้าสิบค่ะพี่ สัญญาณขึ้นที่ใครรับไปนะคะโดดได้โดดป่าได้ป่าสิบบาทยี่สิบบาทผ่าเปลี่ยนมือทุกท่านบอกก่อนรายการนี้ไม่แพงเพราะว่าอย่างนวะผสมชนวนเนี่ยวันนี้พ่อค้าจบพันกว่าเลยนะพันกว่านะคะพี่ๆรายการนี้ก็น่าเก็บเช่นกันหนึ่งเดียวเท่านั้นพี่ๆขาไม่ข้ามพันพี่ท่วมมากวันนี้ เรียบร้อยค่ะใครได้ไปมาดูกันค่ะพี่ๆหรือให้ข้ามนะคะแบบนี้ไม่โดนใจพลาดแล้วพลาดเลยค่ะเรียบร้อย เก้าร้อยยี่สิบค่ะ เก้าร้อยยี่สิบพี่นายค่ะพี่นายพี่ปาดพี่หนุ่มมายี่สิบบาทโอ้โหพี่ลูกปัดไม่ทันนะทุกท่านน้องจบให้หมดทุกภาระนะคะแจ้งก่อนนะพี่พี่วันนี้เท่าไหร่เท่ากันเอาตามที่พี่ไหวได้เลยใครอยากได้รายการไหนแนะนำให้ใส่ที่แบบว่าเราเรามีกำลังเท่านั้นเลยนะพี่การพลาดทุกท่านไม่มีแล้วนะคะ